กินกิ่งไม้ล่ะ ตำแบ๊บแบ๊วตำแบ๊บแบ๊วกินกิ่งไม้นั่นนะครับครับครับ เอา เอาดูเอา เล่นกิ่งไม้ลูกแมวเลยมึง
เต้ากับเต้าอุ้มตั้งเสือ
นี่ นอนกันสลอนเลยเช้านี้ ไอ้พวกเด็กๆนี่ ไอ้นี่ไอ้ขี้เกียจ ไอ้บูมาไอ้ขี้เกียจไอ้ตัวเนี้ย นี่ไอ้บอดครับไอ้บอด บอด ไอ้บอดแน่มันรู้จักชื่อตัวเองด้วย ป่าตอง ป่าตอง นี่ลืมไอ้ลู นี่ขี้บน นี่ป่าตองป่าตองอ้วน โคล่า นี่น้องโคล่า อย่างสวยนะน้องโคล่านี่ นั่งสหามาก พาเผยครับสหาพาเผย ก็ช่วงนี้นะครับ ที่นี่ก็เปิดทำการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าชาวไทยเนี่ย คนละ200 บาทนะครับ คนละ200 บาทต่อ1กรงนะครับเข้าได้1กรง ถ้าจะเข้ากรงตัดไปเนี่ยกรงละ100 บาท คือเพิ่มเงินนั่นเอง ส่วนฝรั่งนี่คนละ500ครับ เข้าได้1กรงเหมือนกันเลือกเอา แล้วก็ถ้าจะเข้ากรงตัดไปเนี่ยกรงละ200ครับ นี่สำหรับราคาเมื่อก่อนเนี่ยคือราคาเดียวกันหมดนะทั้งฝรั่งทั้งคนไทย แต่ตอนนี้คนไทยเราโปรโมชั่นพิเศษนะ200 บาท นะครับ นี่ฮะ ท้องน้องยังว่างจะมีใครบ้างเข้ามาชม นะฮะ โอเคแค่นี้ละกัน